การปกครองท้องถิ่นเนี่ยเป็นการแบ่งเบาภาระรัฐบาล เราต้องแบ่งเบาครับ เราไม่แบ่งเบาไม่ได้ การบริหารราชการแผ่นดินของไทยครับ อาจารย์พูดไปแล้วเมื่อครู่นี้ ที่อาจารย์จะลองหยิบตรงนี้มาอธิบายเป็นข้อๆให้นักศึกษาฟังอีกก็คือการบริหารราชการส่วนกลาง อันนี้เป็นไปตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินสองห้าสามสี่ การบริหารราชการส่วนภูมิภาค และก็สุดท้ายการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น โดยอาจารย์จะเอาสามข้อนี้นะฮะไปเชื่อมโยงกับสามข้อหลักการปกครองสามรูปแบบ ว่าการบริหารราชการส่วนกลางเนี่ยส่วนภูมิภาคเนี่ยส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาใช้หลักการปกครองแบบไหน อ่ะมาตามตามอาจารย์มานะฮะตัวการบริหารราชการส่วนกลางนะครับตรงนี้ก็เป็นการดำเนินการโดยเจ้าที่ส่วนกลางนะมีอำนาจหน้าที่ในการ บริหารในการสนองความต้องการของประชาชนมีลักษณะการรวมอำนาจนะครับอำนาจการสั่งการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ที่ส่วนกลางนะเพราะฉะนั้น ส่วนกลางเนี่ยเขาก็จะใช้หลักการปกครองในรูปแบบของการรวมอำนาจสองนะการบริหารราชการส่วนภูมิภาคตรงนี้ฮะก็เป็นการที่ส่วนภูมิภาคเนี่ยได้รับแบ่งอำนาจหรือได้รับมอบหมายอำนาจบางส่วนนะฮะมาจากส่วนกลางเพราะฉะนั้น การปกครองนะการใช้หลักการปกครองนะของการบริหารราชการส่วนภูมิภาคก็จะใช้หลักการปกครองแบบแบ่งอำนาจนะแบ่งอำนาจสามครับการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นตรงนี้หมายถึงกิจกรรมบางอย่างนะครับซึ่งรัฐบาลบางครั้งเนี่ย ไม่สามารถที่จะจัดทำได้เองนะไม่สามารถที่จะสนองต่อความต้องการของประชาชนในท้องที่ได้เนื่องจากอาจจะไม่รู้ปัญหาเลยนะเพราะว่าอาจจะไม่เคยมาเหยียบท้องถิ่นอบตนี้เลยนะอยู่กันดารเหลือเกิน เพราะฉะนั้น การพัฒนาเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่ท้องถิ่นได้ตรงนี้เองนะส่วนกลางก็เลยมองเห็นเพราะฉะนั้นเราอาจจะเขียนกฎหมายขึ้นมานะแล้วก็เลยบอกว่าให้มันมีการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นขึ้นมาโดยใช้หลักการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นเนี่ยได้ดูแลตัวเอง ทั้งนี้นะฮะเขาก็มีสโลแกนมีหลักการนะครับหลักการหรือสโลแกนตรงนี้คืออะไรครับร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหาอันนี้ก็เป็นหลักการของการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ซึ่งก็จะใช้ การปกครองในรูปแบบของการกระจายอำนาจกระจายอำนาจออกไปเห็นไหมนักศึกษาจะเห็นภาพรวมแบ่งกระจาย รวมก็คืออยู่ที่คนคนเดียว แบ่งก็คืออ้าวฉันเอาให้เธอเท่านี้นะเธอก็เอาไปทำเท่านี้เห็นไหมฮะแต่ถ้ากระจายก็คือส่งมอบไปเลยอ่าอาจารย์ก็พยายามอธิบายให้นักศึกษาเห็นในส่วนของการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ย อย่างเช่นอะไรบ้างที่เราจะเห็นใน รูปแบบการปกครองเนี่ยก็จะเห็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.เห็นเทศบาลนะเทศบาลเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย เทศบาลนครเทศบาลเมืองแล้วก็เทศบาลตำบลนะแล้วก็ต่อมาครับก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลอบต.แล้วก็ท้องถิ่นรูปแบบพิเศษก็จะประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครและก็พัทยาซึ่งกรุงเทพมหานครเนี่ยเวลาเราเรียกฮะนักศึกษาตามหลักของกฎหมายจริงๆนะนักศึกษาต้องเรียกว่ากรุงเทพมหานคร อย่าไปเรียกจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ กรุงเทพมหานครก็คือกรุงเทพมหานครไม่ใช่จังหวัดทั้งนี้เป็นเพราะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีที่มาที่เกิดจากรูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เรียกกรุงเทพมหานครว่าเป็นจังหวัดแต่แน่นอนภาษาพูดของเราเวลาเอาไปไหนเอาฉันจะไปจังหวัดกรุงเทพอย่างเงี้ยเราเราก็พูดกันได้ แต่ถ้านักศึกษาฟังดีๆนะครับเวลาผู้ประกาศข่าวเนี่ยเขาอ่านข่าวเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยใช่ไหมที่เพิ่งเลือกผู้ว่าชาติชาติเข้ามาเนี่ย นักศึกษาจะไม่เห็นเลยว่าเลือกตั้งผู้ว่าจังหวัดกรุงเทพมหานคร นักสื่อสารมวลชนที่เขาเรียนด้านเรื่องนี้เขาก็จะรู้เรื่องการใช้ภาษาใช้คำใช่ไหมเราจะเห็นได้นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่อาจารย์ยกมาและก็สุดท้ายนะครับอาจารย์จะพูดให้เห็นภาพถึงความสำคัญนะครับของการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจากเหตุผลนะครับและก็ความจำเป็นนะครับที่เราได้กระจายอำนาจนะในส่วนของส่วนกลางเนี่ยลงไปที่องค์กรนะปกครองส่วนท้องถิ่นตามกฎหมายรัฐธรรมนูญตามพระราชบัญญัติต่างๆที่กำหนดให้มีการกระจายอำนาจในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เลยมีความสำคัญอย่างนี้ครับหนึ่งครับการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นรากฐานการปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับอันนี้จะเน้นย้ำมากเลยถ้าใครโหยหาหรือเรียกร้องประชาธิปไตย คุณต้องทำท้องถิ่นเนี่ยให้เป็นที่น่าอยู่นะครับท้องถิ่นนี่เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะนั้นจริงๆแล้วนะท้องถิ่นควรจะมีการเลือกตั้งในทุกระดับอาจารย์จะยกตัวอย่างให้ดู ในประเทศของเราเนี่ยมันยังมีความไม่สมบูรณ์บางประการอย่างเช่นในเรื่องของผู้ว่าเราลองมองไปสิครับไม่ว่าจะเป็นผู้ว่านายอำเภอที่มาของเขามาจากไหนมาจากการแต่งตั้งแล้วเขาเป็นใครเขาอยู่ในท้องถิ่นเราไหมเขารู้ปัญหาท้องถิ่นเราไหมอันนี้ถ้าพูดกันในเรื่องเวลาเราอ้างอิงในเรื่องของส่วนของกฎหมายนะครับในเรื่องของเจตนารมณ์การปกครองส่วนท้องถิ่น นะเราเอามาเรียนกันนะ ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้รู้บริบทวัฒนธรรมของเราได้เท่าเราเลยเพราะฉะนั้น โดยหลักแล้วคนที่จะเป็นผู้ว่าได้เป็นนายอำเภอได้อาจารย์ก็เห็นควรว่านะ มันควรจะมาจากรูปแบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแปลว่าเราต้องเลือกตั้งเพื่อให้ได้คนที่เราต้องการนะครับส่วนที่เราอาจจะเกรงกลัวว่าเอออาจารย์แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นสสสวที่เราเห็นภาพพวกนี้ก็เลือกตั้งเข้ามานะอาจารย์แต่เขาก็โกงกันนะอาจารย์คำตอบไม่ได้อยู่ที่ว่าโกงหรือไม่โกงครับ คำตอบอยู่ตรงนี้ครับว่าเรามีวิธีจัดการกับคนโกงอย่างไร ตัวอย่างมีให้เห็นเยอะแยะครับนักการเมืองที่ปปชนะครับลงดาบแล้วก็ส่งเรื่องยื่นฟ้องต่อศาลคดีอาญาทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยก็ลงโทษนะครับจำคุกสุดท้ายก็ต้องหนีต้องลี้ภัยนะครับไปอยู่ในที่ต่างๆนะครับยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นการเมืองระดับชาติหรือระดับท้องถิ่นเนี่ยนี่คือวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะครับและที่สำคัญครับคนที่มาจากการแต่งตั้งนะไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในปัจจุบันนักศึกษาลองมองดูการตรวจสอบเนี่ยมันตรวจสอบได้ยากกว่าการที่เราจะไปตรวจสอบคนที่มาจากการเลือกตั้งใช่ไหมฮะแล้วมันมีความแตกต่างกันเยอะนะตรงนี้ก็ฝากนักศึกษาไว้ให้คิดเลยกันนะนี่ก็คือการปกครองในท้องถิ่นที่อาจารย์พูดถึง กลับมาข้อที่สองครับความสำคัญนะของการปกครองส่วนท้องถิ่นการปกครองท้องถิ่นเนี่ยมันทำให้ประชาชนเนี่ยมีความเหมือนเราเทใจครับนักศึกษาเคยใครเคยฟังเพลงบ้าง ลงใจนะ
เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
ใครเคยฟังบ้างของโบกี้ไลออนนะ เอาใจลงไปนะครับเราจะผูกพันกับท้องถิ่นครับเราจะรู้สึกว่าอู้เราหวงแหนเหลือเกินถ้าใครทันยุคอาจารย์นะตอนนี้อาจารย์อายุสามสิบห้านะครับถ้าใครเกิดทัน แล้วตื่นเช้ามาเนี่ยนอกจากเจ้าขุนทองและสิ่งที่เราจะได้เห็นต่อมาก็คือทุ่งแสงตะวันฮะอันเนี้ยเพลงโอ้แล้วก็ดวงอาทิตย์ขึ้นพิธีกรก็จะพาเด็กๆนะครับไปเรียนรู้วัฒนธรรมในท้องที่ของตัวเองเนี่ยมันเกิดการเรียนรู้ครับมันเกิดความรักความภาคภูมิใจในท้องถิ่นนะเราเกิดมาจากตรงนี้นะเพราะฉะนั้นวันข้างหน้าถ้าเราโตมาแล้วเราจะกลับมาเนี่ยมาพัฒนาท้องถิ่นของเรานี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับนี่เป็นเรื่องที่ดีและข้อที่สามครับ การปกครองท้องถิ่นเนี่ยเป็นการแบ่งเบาภาระรัฐบาลเราต้องแบ่งเบาครับเราไม่แบ่งเบาไม่ได้เพราะว่าบางครั้งรัฐบาลทำอะไรไม่ทันครับ อ้าว บางนั่นอันยกมือขึ้นถามอาจารย์อาจารย์ทำไมอาจารย์บอกว่ารัฐบาลทำไม่ทันไม่ทันสิเพราะว่าบางทีเราถามรัฐบาลไปรัฐบาลก็ตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ผมยังไม่รู้เลย ไม่รู้ต้องไปถามเขาดูนะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้การที่เรามามีการปกครองในส่วนท้องถิ่นนี่แหละนะมันทำให้เราเนี่ยได้แบ่งเบาภาระรัฐบาลไอ้การที่เขาไม่รู้เนี่ยเรามาทำเองเลยนะอ่ะก็เป็นเรื่องขำขันกันไปแต่แท้จริงแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บขยะการทำป้ายภาษีต่างๆเนี่ยเห็นไหมถ้าท้องถิ่นเอามาทำเองมันก็เร็วครับมันก็เร็วกว่าเมื่อก่อนจริงๆเมื่อก่อนเราก็ใช้ส่วนกลางหมดเลยนะสมัยก่อนครับแต่สมัยก่อนเนี่ยขนาดคนไม่เยอะนะประชาชนยังไม่เยอะเท่านี้ก็ยังมีความยุ่งยาก แต่ทุกวันนี้ประชากรก็เกิดมากขึ้นแต่เราก็บริหารการจัดการได้เป็นระบบมากขึ้นก็เพราะว่า คำว่าท้องถิ่นนี่แหละนะฮะข้อที่สี่ครับ การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสามารถสนองต่อความต้องการถ้าภาษาวัยรุ่นเรียกอะไรสนองนีดนะใครเคยใครเป็นวัยรุ่นบ้างยกมือขึ้น อ่ะสนองนี้นะหรือสนองความต้องการตรงตามเป้าหมายนะมีประสิทธิภาพเนี่ย แล้วก็ข้อที่ห้าครับการปกครองท้องถิ่นเนี่ยจะเป็นแหล่งการสร้าง ผู้นำทางการเมืองผู้นำองค์กรผู้นำชุมชน นักศึกษาลองคิดภาพดิเวลาเราเดินไปที่ท้องถิ่นนะที่ไหนก็ตามเอาแบบเราไปเจอคนเก่งๆนะไม่ใช่มาเฟียโอ้คนนี้เท่เหลือเกินเป็นผู้นำของเราพาผู้บริหารที่มาเยี่ยมชมมาดูงานจากที่ต่างๆเดินดูผู้นำของเราก็บอกว่าตรงนี้มีอย่างนั้นตรงนั้นทำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการยกระดับความรู้ความสามารถนะครับเหมือนกับคำนี้ครับ Smart Cat Smart Dog ใครเคยได้ยินเนี่ยก็เป็นศัพท์วัยรุ่นนะนักศึกษานะฮะนี่ก็เป็นข้อที่ห้าต่อมาครับข้อที่หกการปกครองท้องถิ่นเนี่ยก็ยึดหลักการกระจายอำนาจเนี่ยตรงนี้เนี่ยที่อาจารย์พูดไปแล้วแล้วก็หลายรอบแล้วด้วยเป็นเรื่องสำคัญนะก็คงไม่ได้อธิบายเลยเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าการกระจายอำนาจก็เป็นเรื่องของทำให้เราเนี่ย ได้ใช้อำนาจของเราเองนะกล่าวโดยสรุปครับ ความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถแบ่งออกเป็นสองด้านด้วยกัน หนึ่งด้านการเมืองการปกครองกับด้านการบริหาร ด้านการเมืองการปกครองก็เป็นการปูพื้นฐานในรูปแบบประชาธิปไตยด้านการบริหารก็เป็นการที่ทำให้เราสามารถพัฒนาท้องถิ่นท้องถิ่นของเราเติบโตได้อย่างยั่งยืนมั่นคงนี่ก็คือคำว่าท้องถิ่นการปกครองส่วนท้องถิ่น วันนี้ฮะเนื้อหาที่อาจารย์ถ่ายทอดไป ก็คิดว่าจะสามารถทำให้นักศึกษาเนี่ยลองมองย้อนภาพกลับไปแล้วทำให้เราเกิดความหวงแหน รักท้องถิ่นของเรามากขึ้นนะแล้วก็อยากจะกลับไปพัฒนาท้องถิ่นนะก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับสำหรับการบรรยายในวันนี้อาจารย์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับนักศึกษาครับ สวัสดีครับ